ป้าเฮ็ดหยังกิน
แกงใส่ไข่ใส่บักน้ำบ่ใส่น้ำมันเด้เนี่ยบ่เอาน้ำมัน ใส่น้ำ
เตี๋ยแกงไข่ใส่บักน้ำใส่หมูสับน้ำเตี๋ย
อืม
บ่ใส่หอมใส่กระเทียมเจียวเตี๋ย
บ่ใส่หยังทั้งนั้น
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพวกเจ้าเคยเห็นบ่แกงไข่ใส่บักน้ำมาสั่นว่าใส่น้ำใส่น้ำน้อยหนึ่งติสิเฮ็ดน้ำใส่อีกจักน้อยหนึ่งน้ำฝนอยู่ในโอ่งนี่แหละพี่น้องอีแม่ป้าแล้วกินก็ต้องถามว่าน้ำหยังดอกน้ำฝนข้างๆกันแล้วอยู่ในคุนะจ้า
น้ำฝนก็บ่แม่นกินโลดตัวเนาะ มาต้มให้มันสุกมันเปื่อยจนผุนว่ามันหยังมันสิมาทนไฟได้
จากละเพิ่นถามว่าเอาน้ำฝนนั่นติย้ายแก่งว่าซั่นว่า
เออ น้ำฝนนี่แหละ
เออ
กินกับน้ำฝนนี่แหละ
เออ
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำฝนนี่แหละ
บ่ได้เอาน้ำกระติกคือเพิ่นเพิ่นก็กินน้ำกระติกกันนะแม่ป้า
บ่ กินกับสร้างเขาแล้วกูว่ากิน
<coughs> นี่ล่ะจ้าน้ำฝนตรงมาแล้วอันทั่วสิห้องได้จักน้ำกับแม่ป้าตกแห้งๆพุ่นละโอ้ยมื้อนี้แดดแล้ววัน
ตกจนหลังคาหลอนพุ่นแล้วจังค่อยเอาเนาะ
ตกจนหลังคาหล่อนซั่นนี่แม่ป้าว่าแล้วค่อยอันมาเอาเดือดแล้วจ้าน้ำแกงไข่ใส่บักน้ำอ้าวเอาไข่เทใส่จ้าไม่ได้ใส่น้ำมันเด้เนี่ย
ใส่น้ำแทนน้ำมัน
เมนู คล้ายๆกับอันแกงจืดนี่ติแม่ป้า
เออ
คล้ายๆกับต้มจืดนี่แหละจ้าต้มจืดไข่แต่สูตรแม่ป้าเด้อมาเบิ่งเด้อค่อยพาค่อยเว้าหยังค่อยก็บ่เอาตัดออกเด้อไปพวกเจ้าเบิ่ง <laughs> ไปพวกเจ้าเบิ่งธรรมชาติที่แม่ป้าแล้วเฮ็ด <laughs> แกงไข่ใส่บักน้ำบักน้ำบักน้ำเต้านะจ้านี่เห็นบ่แล้วเฮ็ดอยู่ในถ้วยได้แม่แม่ป้าเทลงเออไม่ได้ใส่น้ำมันจ้าเนี่ยเขาขัวใส่น้ำ
มันก็ใส่น้ำมัน
อืม
เอาแต่น้ำ
อาหารเพื่อสุขภาพนะคะที่แม่ป่าแล้วเฮ็ดเห็นมันสุกแล้วก็เอาออกสิแม่ป้า
อืม
มันนี่ก็ต้มน้ำบักน้ำเตะ
เอาบักน้ำเอาหมูใส่
เออ
ว่าบ่เอาน้ำมันว่าซั่นเถาะเอาแต่น้ำ
อืม
เออเออ
เราก็เอาออกจ้าปันนี้อันนี้ก็สิเอาน้ำใส่ปันนี้
ใส่ตำบักหุ่ง
แกงหมูใส่บักน้ำจ้าใส่ไข่พอมาเบิ่งเด้อวันนี้ต้มน้ำให้เดือดแล้วจ้าเอาหมูลงจ้า
ต้มน้ำให้เดือดแล้วจังค่อยอันน้ำไทยบ่บ่เอาน้ำมันบ่ใส่น้ำมัน
อืมสูตรเพื่อสุขภาพจ้ะ บ่ใส่พริกถอกพริกไทยใส่กระเทียมอหย่างเลยเนี่ย
บ่ ใส่หยังตั้งนั้น
น้ำซุปนี่ก็ใส่หยังแม่ป้า
น้ำซุปมันกับหมูดิ
บ่ใส่เกลือเตี่ย
เออกระปรุงรสนี่ล่ะมากรสได้กระปรุงน้ำปลาเกลือผงชูรส
จ้า คือน้ำซุปเนี่ยคือบ่ทันได้ปรุงเครื่องเด้อนะจ้า
นั่นแหละก็บักน้ำลงเนี่ยหมูมันเดือดแล้วเนี่ย
นี่ล่ะจ้าปากกาม
น้ำสุกแล้วจะค่อยใส่ไข่ลง
น้ำซุป
ไข่มันสุกแล้วใส่น้ำใดก็ได้
เตี๋ย
อืม
ใส่น้ำซ้ำนี่เตี๋ย
บักน้ำมันก็ออกน้ำโดเนาะ
แกงจืด เตี๋ย
บ่แม่นมึงแกงเด้เนี่ยกูแกง
เตี๋ย มันมึงแกงกูแกงว่าซั่นเออปรุงเครื่องมันนะจ้า
บ่ได้ใส่หยังมากมายดอกใส่ซ้ำนี่แหละ
เออปรุงเครื่องแล้วจ้านี่ล่ะน้ำซุปแล้วอ่ะผงนัว
ซ้ำนั่นล่ะ
อืม โอ้ยหอม หอมน้ำปลามันถือขอบกระทะแล้วมันหอม เอาไข่ใส่ไป เอาไข่ใส่ค่ะ อืม
แกงไข่น้ำ
แกงไข่น้ำแกงจืดไข่น้ำจ้ะ ใส่หมูใส่อันนี้
ใส่ซ้ำนั่นล่ะ
หอมห่วยห่วยแต่บัดนี้
ชิมก่อน
อีหยังก่อนเนี่ยแกงบักน้ำ
แกงไข่ใส่บักน้ำ
แกงไข่แกงจืดไร้น้ำมันค่ะใส่แตะหมูสับใส่แตะอันนี้
บ่มีน้ำมันบ่เอาน้ำมัน
บ่มีเครื่องหยังทั้งนั้นค่ะ บ่ใส่อีหยังให้มันหอมๆเลยแม่ปลา
ซ้ำนั่นล่ะ บ่
นี่จ้า บ่ใส่หยังเลยจ้าเนี่ยหอมกับบ่ใส่ ต้นหอมผักชีใส่บ่
บ่ ใส่ซ้ำนี่ เห็นบอกว่ากูใส่น้ำน้อยอ่ะ
เออ
บักน้ำมันเป็นน้ำมันก็ออกน้ำตื้มทันด้วย
อืม เออแม่นความมีแม่ป่าว่าจ้ะ
บ่แม่นจังไดกูเฮ็ดกินมาจนกูเฒ่าหรอ
เด้ บักน้ำแกงไข่ใส่บักน้ำพี่น้องพวกเจ้าเคยกินบ่ บักน้ำเต้านะจ้า